นั่งเขียนตรงนั้น เขียนเดี๋ยวถามน้องๆดูก่อนว่าชอบซื้อราวอะไรกัน ไม่เดี๋ยวไปดู oppo อีกรุ่นหนึ่ง vivo ไลฟ์นานๆนะ ไม่ได้มันร้อนอ่ะโอ้ไม่ดีเลยแพงซะเปล่าๆสู้ oppo ไม่ได้ oppo นั้นเวลาไลฟ์นั้นนานแค่ไหนก็ไม่ร้อนขนาดอัด 2-3 คลิปติดกันนะไม่ร้อน โอ้ นั่นไงให้ลูกซื้อให้มันดันไปเอา oppo มาให้นี่ เดี๋ยวไปซื้อเองไปซื้อ oppo vivo ไม่เอาแล้วร้อน เครื่องร้อนจิ๊ดเลยขนาดอัดแค่20 กว่านาทีอ่ะ ไม่เนี่ยเดี๋ยวจะศึกษาลาวเดี๋ยวถามน้องๆเขาดูก่อนว่าชอบซื้อลาวอะไรกันมั่ง เดี๋ยวให้น้องๆเขาคอมเมนต์มาบอก น่าสนใจนะลาว ใช่ <laughs>
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวัน พารวย2อีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าวันก็จะมาวางแนวทางฮานอยให้เนาะน้องๆคะ ป้าวันนั้นอยากจะถามน้องๆนะว่าน้องๆเนี่ยชอบซื้อละชอบลาวไปซื้อลาวอะไรกันมั่ง เดี๋ยวป้าวันจะลองศึกษาดูว่าจะวางแนวทางให้ได้ไหมเนาะยังไงก็คอมเมนต์มาบอกป้าวันนะเดี๋ยวป้าวันจะศึกษาดูเพราะว่าช่วงนี้ป้าวันก็ไม่ได้ออกไปไหนเนาะอยู่บ้านก็เบื่อเบื่อ ศึกษาลาวดูว่าลาวสตาร์ลาว VIP ลาวสามัคคีหรือว่าลาวอะไรเนาะมันมีทั้งหมดกี่ลาวก็ไม่รู้ป้าวันก็ไม่เคยเข้าไปดูสักที <laughs> เนาะยังไงถ้าน้องๆ สนใจหรือน้องๆคนไหนชอบเนี่ยเดี๋ยวคอมเมนต์มาบอกป้าวันเนาะว่าชอบซื้อลาวอะไรกันเดี๋ยวป้าวันจะมาวางแนวทางให้นะคะ ก็ถ้าวางแนวทางก็ต้องเปิดช่องใหม่อะค่ะเดี๋ยวป้าวันไปดูOppo รุ่นใหม่ก่อน vivo เนี่ยลูกซื้อมาให้อ่ะบอกให้ไปเอา oppo ดันไปเอา vivo มาพอเราไลฟ์เนี่ย เราไลฟ์ประมาณสัก20 กว่านาทีเงี้ยเครื่องนี้ร้อนมากเลยไม่ดีเลย แพงเปล่าๆไม่ดีเลย vivo สู้ oppo ไม่ได้ oppo นะขนาดป้าวันนี้อัดคลิปนะ 2-3 คลิปนะไม่มีคำว่าร้อนเลย ใช้ดีมาก oppo เนี่ยเครื่องที่ป้าวันไลฟ์อยู่นี่ oppo <coughs> เดี๋ยวป้าวันไปดูเครื่องใหม่ก่อน ไปซื้อเองละไม่ให้ลูกซื้อให้ละ ลูกซื้อให้ทีไรไม่รู้วันนั้นก็เหมือนกันให้ไปซื้อ oppo ไปเอาอะไรอะไอ เครื่องที่มี Apple อยู่ข้างหลังนั่นน่ะ โอ้เอามาแล้วป้าวันก็ทำไม่เป็นเนาะเอาก็ให้เขาไปแล้ว <laughs> ไปซื้อเองดีกว่า อย่างน้องๆที่ว่าทักเรื่องจะจองสูตรเข้ามานะคะน้องๆคะน้องๆรอสักแป๊บหนึ่งเนาะ เพราะว่าตอนนี้แอดมินทั้งสองคนน่ะที่ว่ารับไลน์รับออเดอร์ของอยู่นะคะก็ไปงานศพของทวดเขาเนาะก็เผาก็วันอังคารก็พรุ่งนี้อะค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ป้าวันก็คงงดวางฮานอยงดวางเลขทุกตัวนะคะพรุ่งนี้งดวางวันหนึ่งอะค่ะ วันอังคารเดี๋ยวป้าวันค่อยมาวางให้ใหม่นะคะเอ้ย ใช่วันอังคารพรุ่งนี้อะค่ะงดวาง1วันค่ะเพราะว่าป้าวันต้องไปงานเผาเขาอะเนาะเผาแล้วถ้าเราไม่ไปก็ไม่ได้อีกเนาะ ยังไงก็อังคารเดี๋ยววันพุธเดี๋ยวป้าวันกลับมาวางให้นะคะ ก็ยังไงน้องๆที่ว่าได้สั่งสูตรเข้ามาหรือว่าติดต่อแอดมินไปเนี่ยแอดมินเขาคงจะยุ่งอ่ะเนาะเพราะว่าแอดมินอีกคนหนึ่งก็บวชหน้างานศพอะค่ะ ก็คงจะไม่สะดวกรับโทรศัพท์อะไรแบบเนี้ยยังไงป้าวันก็ต้องกราบขอโทษน้องๆด้วยนะคะที่ว่าทักไลน์เข้าไปและแอดมินไม่ได้ตอบหรือว่า <coughs> ไม่ได้รายละเอียดอะไรแอดมินเขาอาจจะยุ่งอยู่ก็ได้นะคะเพราะว่าแอดมินอีกคนหนึ่งก็บวชหน้างานศพอะเนาะบวชเป็นพระค่ะนะคะ ยังไงก็ป้าวันขอโทษนะคะก็เดี๋ยวแอดมินก็กลับมาแล้วครับก็ประมาณวันพุธอังคารพรุ่งนี้วันอังคารวันพุธก็คงกลับมาแล้วเพราะว่าเขาก็ต้องไปทำงานน่ะเนาะยังไงก็ป้าวันก็รบกวนให้น้องๆแอดไลน์เข้ามาใหม่นะคะใจเย็นๆนะคะยังไงป้าวันก็ขอโทษนะคะ ค่ะเดี๋ยวก่อนจะไปดูตัวเลขกันก็ มาฟังคำเตือนสักนิด คำเตือนสูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่า15ปีค่ะนะคะน้องๆขาน้องๆชอบซื้อลาวอะไรเนี่ยเดี๋ยวคอมเมนต์มาบอกป้าวันใต้คลิปหน่อยเนาะเดี๋ยวป้าวันจะได้ เอาผลเขาแล้วก็มาลองทดลองทำดูว่า สูตรไหนของป้าวันเนี่ยที่ว่าเขาเดินดีหรือเขาไปดียังไงอะเนาะ ยังไงก็รบกวนน้องๆแอคไลน์เข้ามาหน่อยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวป้าวันไทยนี่ก็คงต้องไปอีกช่องหนึ่งอ่ะ เพราะว่าช่องนี้ก็จะวางฮานอย น้องๆคนไหนที่ว่าสนใจที่ว่าชอบแนวทางของรัฐบาลนะคะก็ให้เข้าไปกดติดตามช่องป้าทองพารวยนะคะ ที่ แนวทางรัฐบาลเนี่ยของรัฐบาลป้าวันจะเอาไปลงที่ช่องป้าทองทั้งพารวยทั้งหมดนะคะซึ่งก็ไม่ได้เอามาวางช่องนี้แล้วเนาะช่องนี้ป้าวันก็จะวางแต่ฮานอยอย่างเดียวอะค่ะนะคะ ยังไงก็รบกวนให้น้องๆไป search ค้นหาแล้วก็ไปกดติดตามช่องป้าทองพารวยนะคะแนวทางรัฐบาลจะไปอยู่ทางโน้นหมดค่ะ นะคะเพราะว่าป้าวันจะไม่เอามาปะปนกันนะคะเพราะว่าถ้าปะปนกันแล้วเนี่ยมันคือมัน ไม่รู้ว่าอันไหนรัฐบาลไม่รู้อันไหนของต่างประเทศอ่ะเนาะยังไงก็รบกวนน้องๆไป ชื่นชอบ <coughs> แนวทางรัฐบาลก็ไปกดติดตามช่องป้าทองพารวยนะคะซึ่งก็เป็นช่องหลักของป้าวันน่ะเนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวถ้าว่าน้องๆบอกป้าวันมาว่าชอบเล่นลาวอะไรซื้อลาวอะไรก็ให้คอมเมนต์มาบอกป้าวันเดี๋ยวป้าวันจะไปดู Oppo อีกเครื่องก็จะมาเปิดช่องลาวโดยเฉพาะอีกช่องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ป้าวันศึกษาดูก่อนเนาะว่ามันยังไง ซึ่งหวยลาวพัฒนาอะไรเนี่ยป้าวันก็ไม่ได้ศึกษาหรอกป้าวันก็ให้ก็จับเอาที่ฮานอยนี่แหละจับให้ <laughs> เพราะว่ามันทำลาวเดียวอะเนาะก็ขี้เกียจทำนั้นป้าวัน <laughs> นะคะยังไงก็ให้น้องๆคอมเมนต์มาบอกป้าวันเนาะว่าชอบ ลาวอะไรกัน ค่ะนี่ค่ะน้องๆคนไหนจะจองสูตรหรือว่าชอบ สนใจสูตรทั้งไทยทั้งนอกนะคะสูตรไทยก็จะมี2ตัวล่างนะคะบนนี้ป้าวันยังไม่ได้ทำทีค่ะตอนนี้ป้าวันกำลังเรียบเรียงสูตรอยู่กำลังตั้งสูตรใหม่ทั้งหมดเฉพาะบนโดยเฉพาะก็จะมี สูตรบนนี้ก็จะมีเลข ตัดแต้ม เลขดับแล้วก็ สูตรบนทั้งหมดค่ะจะไม่มีล่างปนเลยค่ะจะไม่เหมือนชุดเก่านะคะชุดเก่าที่ป้าชุดล่างนะคือป้าวันนี้อยากจะให้น้องๆมีชุดบนด้วยเนาะป้าก็ผสมบนไปให้ประมาณอยู่ 2-3 ชุดอะค่ะนะคะแต่ว่าถ้าป้าวันทำชุดใหม่นี้ขึ้นมาบนอย่างเดียวบนโดยเฉพาะจะมีเลขดับเลขตัดเลขอะไรให้หมดตัดแต้มอะไรมีหมดค่ะ นะคะซึ่งป้าวันก็กำลังตั้งสูตรอยู่ค่ะตอนนี้ ก็อย่างเช่นที่ป้าวันได้เอาลงให้เนาะป้าวันได้ทำการคัดตัวเลขอะไรออกมาเทียบกันหมดแล้วดูว่างวดนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยว ป้าวันค่อยไปลงช่องป้าทองพารวยให้นะคะว่าเดี๋ยวป้าวันจะพาไปตัดแต้มเนาะถ้าน้องๆคนไหนที่ว่าชื่นชอบ แนวทางรัฐบาลก็ไปช่องป้าทองพารวยเดี๋ยวป้าวันวางแนวทางฮานอยเสร็จแล้วป้าวันทานข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวป้าวันจะไปวางแนวทางช่องป้าทองพารวยให้จะไปตัดแต้มให้ค่ะ ก็หลังจากนั้นเดี๋ยวป้าวันก็จะหาเลขวิ่งค่ะนะคะก็จะใส่เลขวิ่งให้แล้วก็ จะมาลง2ตัวล่างนะคะเพราะว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ละ 21 ใช่ไหมเหลืออีก9วัน9วัน 9วัน10วันน่ะเนาะ เดี๋ยวป้าวันเอามาให้น้องๆดูก่อน ป้าวันไปซื้อ วันนี้ป้าวันไปซื้อไอ้กับข้าวอีสานกับป้านาง เมื่อกี้นี้ไปได้มาอีก3 ใบอีกละ โอ้เยอะมากกับป้าวันซื้อ ป้าวันว่าจะไม่ซื้อแล้วนะ ไปได้อีกแล้วล่ะเห็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่เห็นดูเขาหล่ะป้าวัน น่ะ อ้อ <laughs> อ้อ ไปจะเอาชุดเขาก็ไม่มีชุดแต่ว่าป้าวันซื้อไว้เยอะแล้วแหละ ถ้าน้องๆถามป้าวันนะป้าวันซื้ออันไหนไว้เยอะที่สุดนี่ค่ะ อันนี้กับอันนี้ นะคะเพราะว่าน้องๆรู้ไหมตัวนี้มาจากตรงไหนตัวนี้คือผังล็อกล่างเราใช่ไหมผังล็อกล่างของเราอะนะเพราะว่า4เนี่ยอาจจะขึ้นบนนะคะ4อ่ะ4อาจจะขึ้นบน3น่ะดับล่างซึ่งก็จะเหลือ5อยู่ตัวเดียวใช่ไหมป้าวันก็จับนี่เลยค่ะหลักร้อยป้าวันดับร้อยป้าวันซึ่งก็จะมาล่างทุกงวดเนาะแล้ว ล่างของป้าวันอ่ะก็ได้อะไรอ่ะ2882เนาะ ป้าวันก็จับนี่เลยค่ะ1525ค่ะไอ้นี่ก็กันค่ะ9เนี่ยความเป็นไปได้เนี่ยถามว่าจะลงล่างไหมก็ไม่รู้ค่ะแต่ก็กันไว้แต่8เนี่ยป้าวันค่อนข้างมั่นใจนะอาจจะวิ่งขึ้นบนหรือว่าอาจจะลงล่างก็ได้นะเดี๋ยวเราค่อยไปมุดดินกันอันนั้นเราไม่พูดแต่เอาที่ว่าป้าวันชอบก่อน อันนี้นี่ป้าวันซื้อเยอะนี่2ชุดนี่ เพราะว่าล่างของเรามันเหลือ5อยู่แค่นี้อ่ะเนาะและอย่างชุดอะไร M6 ใช่ไหม M6 หรือ M อะไรแล้วไม่รู้เขาเหลืออะไรเขาเหลือ5 5 7 9ใช่ไหม5 7 9แล้วก็อะไรอีก6เหรอ ป้าวันจำไม่ได้ละ6นั้นซึ่งก็ดับล่างเนาะงวดที่แล้วก็ดับอยู่งวดที่แล้วดับ4ก็ดับอยู่แต่งวดนี้ไม่รู้ว่าดับอยู่ไหมนะ ก็งวดนี้ก็ดับ6เนาะป้าวันก็ ตัดออกไป เนาะ เดี๋ยวค่อยคุยกัน นี่ป้าวันเอามาให้น้องๆดู เดี๋ยวป้าวันค่อยมาแปลตัวเลขให้นี่อันนี้คือตัวอะไร อุ้ยทำไมเซเว่นนี่มองไม่เห็นน่ะ เดี๋ยวป้าวันดูก่อน ใจเย็นๆนะคะน้องๆขามีเวลาอีกเยอะเพิ่งบ่ายโมงหรอก อ๋อ6โอ้แล้วทำไมแว่นนี่มองไม่เห็นน่ะ6มีกุญแจด้วยกุญแจ ก็มีน้องๆหลายคนน่ะเนาะให้ป้าวันบอกว่าป้าวันทำไมไม่แปลไอ้ลอตเตอรี่อีก <laughs> อ้าวทำไมอันนี้1 เมษา ทำไมอันนี้มันเหมือนไอ้นุ่นเลยเนาะที่ว่า น้องๆจำได้ไหมที่ป้าวันแปลไอ้0330ให้น้องๆอ่ะ เนี่ยมันเอามาเหมือนเดิมอีกแล้วเนาะ จำได้ไหมไอ้นั้นมันใส่ไอ้นุ่นเนาะมันอะไรแล้วหา มันใส่อะไรแล้วอ่ะป้าวันจำไม่ได้ เนี่ยแต่ว่ามีตั้งข้างหน้าอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหม เนาะน้องๆว่าไหม4053 4053เดี๋ยวนะคะน้องๆขาใจเย็นๆค่ะ อันนี้เป็นดอกกุหลาบตัว A มีไปด้วย ถ้าจะแปลตัวเลขนี่นะป้าวันจะบอกให้มันต้องใช้เป็นชุดไอ้นู่นน่ะน้องๆใช้เป็นชุด2 ตัว เนี่ยบนเนี่ยป้าวันคิดว่ามี4นะ เพราะว่ามีรูปผู้หญิงอะเนาะ ไม่รู้สีอะไรอะ อันนี้อ่ะเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมน้องๆเห็นไหม เห็นไหมสี่เหลี่ยมเสื้อก็สี่อยู่แล้วอ่ะ นี่ผู้หญิงนั่งผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงใช่ไหมอันนี้ผู้ชายใช่ไหม เนาะ นี่ก็มีผู้หญิง เดี๋ยว1 2 3 4 5 6เนี่ยมันมีสี่อยู่แล้วเห็นไหม มันก็เอาสี่เหลี่ยมนี้ไปทับซ้อนเสื้อลงข้างล่างปูลงข้างล่างผู้หญิง1 2 3 4 นิ้วมันก็มี4 นิ้ว เนาะ เพราะว่าบนนี้ต้องมีสี่แน่เลย คิดว่านะคิดว่ามีสี่นะแต่มันจะมาสี่อะไรล่ะ ผู้ชายถ้าว่าตีทาง ภาคนี้เขาก็ตีเป็น3เป็น5เป็น6เนาะผู้ชายเนาะ บางคนเขาก็ตีเป็น7อันนี้เป็นตึก ผู้หญิงก็4 2 คน2อันนี้2หรือ3คนนะประวันมองไม่เห็นนี่ ถ้า2 คน4 4ก็เป็น8นะ2 คนก็เป็น8 2หรือ3 2หรือ3ผู้ชาย2 คน ถ้าตีเป็น3 มันจะ3อะไรผู้ชาย ส่วนมากเขาตีเป็นอะไรอ่ะผู้ชาย ส่วนมากก็เป็น6ก่อนเนาะ6หรือว่า7คนหนึ่งนั่งคนหนึ่งยืนชู2นิ้วนี่มี4ถือเสื้อด้วย4 4ถ้ามี4มันก็ต้องมี จะมา1อะไรวะ2 4 8ไหมผู้ชาย2คน ผู้ชาย2คนผู้หญิง4 4นั่ง2คนเสื้อเหลืองนี่ไม่เกี่ยว โอ้2คนนี้คงต้องเป็นอาจารย์ใช่ไหมสองอันนี้คงจะเป็นอาจารย์ใช่ไหมอันนี้เป็นนักศึกษาใช่ไหม เป็นครูใช่ไหม หรือว่าคนนี้เป็นนักเรียน ถ้าผู้หญิง2คน4 4ก็เป็น8เนาะ โอ้8 3 4 12 3 4 12ผู้ชาย อันนี้4เสื้อก็4เอาผู้ชายนี่มาหลอกเราหรือเปล่าผู้ชาย2คนก็2เนาะ8โอ้2 4 8ไหมอ่ะ ฮะ <laughs> 2 4 8หรือว่า4 8 4 8 2หรือว่า2 4 8นะประวันคิดว่านะไม่รู้อ่ะบนแปลไปพันนั้นอ่ะ <laughs> เอาค่ะแหม่คุยซะเป็น ตั้งนานละมาวางตัวเลขกันดีกว่า ทำไมป้าวันชอบสีน้ำตาลจังนะวันนี้ ชอบนี่สีน้ำตาลวันนี้ ฮานอย วันนี้วันที่เท่าไหร่21ใช่ไหม21อ้าว โอ้ มัวแต่คิดเลขอยู่ เขียนผิดเขียนถูกโอ้ อ้าว ป้าวันนี้ไปแล้วนี่สมอง ไปแล้วจริงๆไม่ใช่ไปเล่นๆ ฮานอย 21/3/65ไม่งงละเด่น เด่นวันนี้ เด่นวันนี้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 นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เด่นวันนี้นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ8 9เน้นให้ที่8วันนี้นะดูท่าทางเลขเนี่ย อาจจะมาสูง ไม่รู้ว่ามาสูงหรือมาต่ำป้าวันก็ไม่รู้อะ28ป้าวันเนี่ยเมื่อไหร่จะมาแต่งวดเนี่ยคิดว่ามาละ28 28 91 49 95 68 39อุ้ยยุง ความเป็นไปได้นะคะความเป็นไปได้ค่ะเดี๋ยวป้าวันขอดูแป๊บ ความเป็นไปได้ในวันนี้39 19 59 49 28นี่จะเป็นไปได้ไหม28นี่มาได้ไหม28นี่ไม่มานานแล้วเนาะวันนี้อาจจะมี8อันนี้น้องๆก็อย่าทิ้งนะคะ จริงๆแล้วป้าวันนี่ชอบเนี่ย49นี่ชอบมากเลย แต่ความเป็นไปได้เนี่ยมันอันนี้เนาะ ว่าจะมาได้ไหม49จะมาแต่วันนี้นะป้าวันไม่มี9เลยนะ วันมี9อยู่ตัวเดียว39นี่กลัวมันจะขึ้นไปหน่วยกิจหรือเปล่า39 19เนี่ยมันจะขึ้นไปหน่วยกิจไหม อุ้ยยุง 21/3/65 ฮานอย เพราะวันชอบนี่ อ๋อแล้วก็ ตัวนี้ ป้าวันชอบนะป้าวันชอบวันเนี้ย แล้วก็เนี่ย49นี่ชอบ อันนี้ป้าวันชอบนะ49 39นี่ก็ชอบนี่ ชอบวันนี้ แต่ชอบมากที่สุดคือ2ชุดนี่ ชุดเนี้ยชอบเยอะ ใส่ดอกจันไป2ดอกเลยแต่ไม่รู้ว่ามันจะไปนอยไหนอะเนาะเอาน้องๆแคปค่ะ ยังไงน้องๆเอา ก็ป้าวันก็ขอให้น้องๆอ่ะเนาะให้ได้ค่ากับข้าวตอนเย็นกันเนาะให้ได้มีเงินใช้จ่ายประจำวันกันเนาะถ้ามันมาแล้วได้แล้วก็ให้หยุดกันนะคะไม่ต้องไปต่อแล้วเราค่อยเอาวันใหม่เพราะว่านอยเนี่ยเขามีทุกวันนะคะถ้าไปต่อเนี่ยเกิดถ้าว่ามันไม่มาแล้วเนี่ยนอยช่วงนี้น้องๆสังเกตดูไหมบางวันมันก็ล็อกให้มายาวเป็นหางว่าวบางวันเนี่ยก็คือแบบ มันสับตัวเลขอ่ะคือมันไม่มาเลยอ่ะน้องๆสังเกตดูไหมคือจับตอนเนี้ยคือจับแนวทางมันเริ่มจับยากแล้วนะแนวทางฮานอยอ่ะยังไงถ้าได้แล้วเนี่ยก็ให้หยุดกันนะคะ ก็ไม่ต้องไปต่อละ น้องๆคนไหนชื่นชอบเบิ้ลเนาะเดี๋ยว 00 อันนี้ค่ะ น้องๆคนไหนชื่นชอบเบิ้ลก็จัดเบิ้ลนะคะแต่ป้าวันก็ไม่รู้เนาะเขาจะมาเบิ้ลไหน อันนี้ก็จะเป็นเลขตั้งเลขคดลับป้าวันเนาะวันนี้เขามาเบิ้ลค่ะ คดลับป้าวันวันนี้ เขามาเบิ้ลเขามาเบิ้ล เอาค่ะน้องๆขาแคปค่ะป้าวันจะทานข้าวแล้วป้าวันข้าวเช้าข้าวเที่ยงป้าวันยังไม่ได้ทานเลยเมื่อกี้ออกไป ซื้อกับข้าวอีสานกับ ป้านางวันนี้อยากกินกับข้าวอีสานไม่รู้ป้านางซื้ออ่อมอะไรมาก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด แล้วก็ไปซื้อไอ้ร้านคนเหนือ ไปได้อะไรไส้อะไรไส้อั่วอะไรเขาก็ไม่รู้ก็ได้น้ำพริกตาแดงมา <laughs> หลายอย่างแคบหมูมั่งผักมั่งอะไรไม่รู้ อาค่ะน้องๆขามาทานข้าวกับป้าวันกันนะยังไงก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ